สวัสดีค่ะพี่น้องต่อจากคลิปวังหันเนาะค่ะเนาะวังหันไม่แย่ธนาธรเอาให้เบิ้งแล้วว่าเนื้อเขาเป็นจังไหนบัดนี้ไม่แย่ธนาธรปอกเลยค่ะพี่น้องปอกให้ดูเลยนะคะว่าเนื้อเขาแต่ละสายพันธุ์นี่เขาเป็นจังไหนค่ะพี่น้องนี่ สีสำโรงหนึ่งอันใหญ่ๆเนื้อตันๆเนื้อตันๆไหมพี่น้องนี่ ปอกซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง โอ้เป็นตะแซบอยู่ นี่เป็นตะแซบอยู่ได้ค่ะพี่น้องสีสำโรงหนึ่งนะคะสีสำโรงหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น สิงคโปร์น้ำผึ้งค่ะ นี่สิงคโปร์น้ำผึ้งเนื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้องรายงานตัวอีกรอบนึงเด้อค่ะเด้อรายงานตัวนี่ก็จะเป็นแดงมาเล แดงมาเล อันนี้ก็จะเป็นอ้อยควันมือได้ชาร์จอ้อยเคี้ยวอ้อยกินลำเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็สุพรรณห้าศูนย์ค่ะพี่น้องอันนี้คืออ้อยสุพรรณห้าศูนย์อ้อยขนามสุพรรณห้าศูนย์อันนี้ก็จะเป็น สายน้ำผึ้งปักใต้ค่ะพี่น้องนี่ลำดำๆแบบนี้เลยปอกมาให้แล้วอันนี้ก็จะเป็นสิงคโปร์โบราณก็จะเหลืองๆค่ะพี่น้องเห็นปะนี่ก็จะเหลืองๆแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ เหลืองมาเลอาสีล่ำอ่อนมั้งเหลืองมาเลนี่ลำใหญ่อยู่ดีค่ะมียังธนาทอดเหลืองมาลำหน่อยซื้อเดี๋ยวสิมาซิม นี่สิมาซิมให้ดูซิมให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่าแต่ละสายพันธุ์นี่ มันเป็นจังไดมันจิพานลิ้นไม่ใช่ธนาทรเดี๋ยวไม่ใช่ธนาทรจะอธิบายพังว่ามันแสบบองคือมันเป็นจังไดค่ะพี่น้อง มันเป็นจังไดคือมันคือจะเป็นกลมๆอยู่ว่ะเป็นสีกลมๆเว้ย นี่อันรับแรกก็เลยค่ะเนาะ ขอซิม เหลืองมาเลก่อนค่ะพี่น้อง อืม คันกัดเข้าไปแล้วก็เงือกเงือกงากจังสีถามมันออกมาจังสีนะแสดงว่า เนื้อมันโมเหนียวแห้งค่ะพี่น้อง เนี่ย มันจะเป็นฟาวๆค่ะฟาวๆอยู่กลางเด้อค่ะเด้อเป็นฟาวๆอยู่กลางว่าพื้นว่าความหวานกันยังหวานบ่ทันเต็มที่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวอีกจะค่ำก่อน อืม ยังบ่ว่าจังได ให้ซิมไปแล้วอ่ะพ่อ อืม มันมีสะเก็ดเข่าข้อมันมีสะเก็ดหน่อยค่ะพี่น้องอาจจะมีจังสิแน่นี่แงงแงงมันจังสิ เรื่องมาเลผ่านไป อันนี้ก็จะเป็นสิงคโปร์โบราณเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เรื่องเรื่องอุ้ยยังสิเลยค่ะนี่ ทั้งนี้มันอาจจะตึกแดดแน่ค่ะเดี๋ยวกินเบิ้ง เขาสิเหนียว สร้างเขาสิเหนียวค่ะพี่น้องอันนี้สร้างสิเหนียวจักหน่อย เวลาเขากัดเข้าไปเป็นนุ่ม เป็นนุ่มเหนียวอยู่แต่ว่ามันเป็นนุ่มๆไหม คือมันกัดบ่ขาดปันไดเห็นไหมพี่น้องต้องใส่ ก็มีสะเก็ด มีสะเก็ดรุดเขาข้อแน่ค่ะแล้ว โอ้ยฟองย่อยสดๆนี่ครับพี่น้องเห็นปะ ต้องใส่มันเหนียวมันเหนียวอยู่นี่นี่แต่ว่าพอกัดเข้าไปแล้วมันนุ่ม อืม อืม หวานนุ่มพี่น้องหวานนุ่มคืออยู่ สิเป็นเล็บดำๆจักหน่อยเด้อค่ะเด้อแม่ยายธนาธร เที่ยวไปสามตะนำหน้า อันนี้แม่ สายน้ำผึ้งปักใต้ครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนก่อน เออ ขาดเปาะรวด เป็นเส้นทั้งขางมาเด้อค่ะเดี๋ยวสิหยำมึง อืม หวานแหลมหวานแหลมก็สองอันอยู่อืม มันจะเป็นเฝ้าๆอยู่กลางค่ะพี่น้องมันมันหวานกว่าสองอันนี้อยู่ทั้งๆที่ปลูกความกัน อืม อืม แซ่บหอมหอมอันนี้ก็หอมอยู่อันนี้ สุพรรณห้าศูนย์ แข็งค่ะพี่น้องไม่ต้องห่วงเลยสุพรรณห้าศูนย์สิแข็งกว่าสามอันนี้ กัดได้ ต้องสี่ครั้งเลยพี่น้อง เอ้ยขนาดตัวนี้สิอยู่ที่ประมาณเจ็ดเดือนค่ะพี่น้องมันเลยบ่ทันหวานแห้งสุพรรณห้าศูนย์เหนียวเด้อค่ะเด้อเหนียวแล้วก็แข็งเด้อค่ะ แต่เวลาขนาดค่ะเขาคือแสบแต่ฮะ อืม อืม แข็งก็มูอันนี้สิขามไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เมื่อลิซาสิขามไปก่อนค่ะพี่น้องสิมากินตัวนี้ก่อน แดงมาเลยนี่บ่ของแดงๆนี่ค่ะพี่น้อง คือเหนียวเถอะวะ คือเหนียวก็อันนี้มันอันนี้มันอ่อนบ่ แดงมาเลยกับเหลืองมาเลย อืม เหนียวแม่อันนี้แม่ ข้างหวานกะยังบ่หวานเต็มที่เหนียวกับพี่น้องกัดกับบ่ออกคือแม่งขอดปอกบ่คักว่ะ อันนี้ สิงคโปร์สายน้ำผึ้ง กัดบ่ขาดครับพี่น้อง บรรดาทั้งอันนี้อันนี้บ่หวานสมูเลยเด้อค่ะพี่น้อง สิงคโปร์น้ำผึ้งจางก็มู อืม เจ็ดเดือน เมื่อวาน มามาอีแม่ยักษ์เก่านี่มึงอยู่นี่ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบเดือนแล้วค่ะพี่น้องเก้าเดือนสิบเดือนแล้วนี่ชี้มลงหนึ่งเด้อ อืม บ่เหนียวคือแม่นนั่นค่ะ ถ้า เอาไปคั่นน้ำพี่น้องเขาเครื่องคั่นน้ำไม่ใช่ธนาซ่อนคิดว่ามันสิบ่ออกมาเป็นกาบเดียวเด้มันต้องมีการขาดการขาดระหว่างการคั่นน้ำเพราะว่าเนื้อมันละเอียดกว่าหมูเด้ค่ะ ทั้งอันนี้มันละเอียดกว่าหมูเลย อืม หวานคือจัง หวานหวานบ่นัวแม่หวานคือจังเวลาขันทำแม่นเฮาเฮ็ดของหวานบ่ได้ใส่น้ำบ่ได้ใส่เกลือจังซั่นแม่นพี่น้อง อืม อืม อืมสะเก็ดเขาข้อหลายค่ะพี่น้องอันนี้คล้ายๆว่าแบบว่าความเหนียวของเขาบ่หลายเพราะเฮามาหยำอันฝุ่นนิดหน่อยนะสะเก็ดมันก็เลยเข้าข้อค่ะพี่น้องอืม กินน้ำแซ่บ เอาสุดท้ายค่ะพี่น้อง อืม ราชินีอ้อยควัน กสิกลางสางเมืองแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องอันนี้ราชินีอ้อยควันอ้อยกินลำอ้อยกินข้อได้กับพี่น้องตัวนี้มันแสบก็โมว่าต้องบอกค่ะพี่น้องเป็นอ้อยกินลำเมื่อริชาได้อค่ะเด้อ อืม เห็นไหม อืม ชมพ่อแม่เพิ่นปลูกไว้ให้เฮากินอืม อยู่น้ำหัวน้ำห้าวน้ำพี่น้องเนาะอ้อยเนี่ย อืม ยำเข้าไปเนี่ยมันสิพลอย มันสิพลอยมันสิกินง่าย มันบ่เจ็บปากคือจังซุ่มมูนี่ซุ่มมูอ้อยคันน้ำลักษณะคือ เหนียว อันสร้างเขาน่ะเหนียวอันบ่เหนียวกับก็มูก็สิเป็นใส่สำรองหนึงนี่ล่ะพี่น้องบ่เหนียว แต่ว่าเอามายำกินมันสิสะเก็ดเขาคอถ้าแม่นเอาไปคั่นมันก็ต้องขาดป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 ดออกสินะมันสิบ่ออกมาเป็นกาบคือจังพวกอ้อยสุพรรณหาศูนย์ทั้งนี้ทั้งนั้นมีเยธนาธรนี่บ่ได้ได้คั่นเบิ่งทุกสายพันธุ์เด้อค่ะเด้อได้คั่นเบิ่งมีแต่สุพรรณหาศูนย์แล้วก็อัน สิงคโปร์น้ำเพิงแล้วก็อันมริชาได้คั่นเบิ่งแล้วอันพวกแดงมาเล่เหลืองมาเล่อันนี้บ่ทันได้คั่นเบิ่งค่ะเพราะว่าหัวเก่ามาปลูกนะคะพี่น้อง ทั้งเครือไม่ใช่ท่านอันซับอ้อยให้ลูกค้าไปมาซับซับไปกับปอกกินน้ำเลยค่ะกินไปมีแห้งไปเนาะค่ะเนาะมันแสบ อืม อืม อันนี้บ่มีแล้วค่ะเด้อ อ้อยกินล่ำก็ได้ขายดีอยู่แต่ว่าไม่ใช่ท่านบ่ได้ปลูกต้นเหนืองทาให้ต่อไม่มันเกิดจังได้ขายจังซี่แม่ค่ะพี่น้อง กระเบื้องจบไปแล้วค่ะรีวิวการกิน <laughs> การกินอ้อยทั้งแปดสายพันธุ์ให้พี่น้องเบิ่งแซ่บบ่แซ่บกะ มันก็หวานเมื่อทุกสายพันธุ์แหละค่ะพี่น้องหวานแซ่บไปแต่ละอันได้แล้วแต่ว่าประเภทพวกที่คั้นน้ำไม่ใช่ตามจับจุดใดเด้อมันสิเหนียว สั่งมันสิเหนียวค่ะพี่น้องเพราะเขาเอาไปหีปิดแล้วมันก็กอดกันอยู่ใน ในลำเดียวกันนะแม่มันบ่แตกป้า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 ออกจากกันเพราะว่ามันมันมันเหนียวพ่อเนาะค่ะมันบ่กรอบมันบ่กรอบคือจังอันนี้ซุ่มนี่อัน ของปากใต้นี่ก็จะเป็นโกนๆเป็นเฝ้าๆกลางกับพี่น้องคิดว่าจะได้น้ำบ่หลายถ้าแม่นมันอายุหลายเป็นหัวปีจังสิมันก็สิโกนกลางถึงมันเป็นคือจังฟองน้ำล่ะน้ำมันบ่ได้อยู่ในตรงนั้นแม่ค่ะพี่น้อง จ้ากี่แห่อันใดได้ที่หนึ่งบาทเนี่ย หึ มันก็หวานคือกันเบิดเว้ย มันก็แซ่บคือกันเบิดเว้ยพี่น้อง อืม จ้างตัวใดสิได้ที่หนึ่ง สรุปก็คือว่า ทุกสายพันธุ์คั้นน้ำได้เบิดค่ะพี่น้อง คั้นออกมามันก็หวานคือกันอยู่ที่ว่าเฮาเฮาสิปลูกพันธุ์ใดที่มันดูแลง่ายแต่ก็ดีท่านโลกทนโลกแล้วก็อันใดที่มันสีน้ำงามที่สำคัญคือต้องเฮ็ดให้สะอาดค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันจะดึงลูกค้ามาเองบ่ได้ว่าเอาพันธุ์นั้นพันธุ์นี้มาเด้อจังสัน คั้นใส่กันมื้อนึงพึ่งพืชจักอันไหนอันใดจับจุดกันบ่ได้บัดที่นี่ นี่นั้นเลยว่าปลูกอันใดก็ดีเบิดดอกค่ะพี่น้องว่าแต่เฮาเฮ็ดสะอาดว่าแต่สีน้ำโอ้ยเฮางามลูกค้าเขาก็ซื้อเบิดแล้วค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งการกินนี่ล่ะค่ะจักเป็นตาเบิ่งคือบ่เป็นตาเบิ่งกะเบิ่งให้เด้อค่ะเด้อ กิน <laughs> อ้อยแปดสายพันธุ์ที่ไม่ยะทานอนกินให้เบิ่งจังสินะกะปลูกเองอยากได้พันธุ์ไปลองปลูกเบิ่งจังสิกะทักเข้ามาได้แต่ว่ามีแต่เมอริชาเท่านั้นที่ตอนนี้บ่มีค่ะพี่น้องก็มีบ่หลายดอกมายอมมาแย่งปลูกไว้เพราะเป็นวิทยาทานให้พ่อแม่พี่น้องที่โทรมาหามีท่านพันนั้นพันนี้เป็นจังไดจังสินะกะพ่อได้ตอบได้เนาะค่ะเนาะพ่อได้ตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องได้กะแม่ยายธนาธรเฮ็ดอ้อยคันนามานี่ก็โดนแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็เขามาเบิ่งให้กำลังแรงใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อบ่ว่า ตีชมหรือว่าสีย่องอีหยังจังสิล่ะสิตีเตียนอีหยังจังสิก็ได้แม่ยายธนาธรก็รับมือค่ะขอบคุณหลายๆทุกคน ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ